แต่มันเป็นเพียงแค่ไม่เหมาะกับการคิดก่อนนอน
อะไรจะเป็นวิธีที่ช่วยให้ทุกคนสามารถหลับสบายขึ้น แล้วก็มีความสุขกับเช้าวันใหม่ได้อย่างไร
สวัสดีครับ พบกับรายการฟังนะก่อนนอน
ฟังนะก่อนนอน
ทำไมต้องฟังก่อนนอนด้วยล่ะ
ต้องฟังพวกเราก่อนนอนเพราะว่าบางทีเจอเรื่องเครียดมาระหว่างวันกูตัวเอง ฟังพวกเราก่อนนอนจะได้รู้ว่าวิธีการผ่อนคลายก่อนนอน เปิดฟังยาวๆก่อนนอน จะหลับอย่างมีความสุขได้อย่างไร
เราสองคนมารวมพลังกันครับ อยากจะมาสร้างพลังงาน Vibe ดีๆให้กับทุกๆคนก่อนนอน คือการนอนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องการพักผ่อนเนาะ
ใช่
แต่บางทีเรานอนไม่หลับมันก็ทำให้เราอะตื่นมาแบบไม่สดชื่น
ส่งผลหลายอย่างสิ่งที่น่ากลัวตอนนี้นะ เรามักจะไถโทรศัพท์
เออจริง
ยาวเกิน
อืม
เพลิน เพลินปุ๊บไม่วาง และไม่นอน นอนรู้สึกตัวอีกทีนึงตีสี่ตีห้าแล้วอะทุกคนเคยเป็นหรือเปล่า
ครูนี่แหละเป็น ครูตุ้ยคือชอบถ่ายหนังจีน ซีรีส์จีน อีกสักตอน
ใช่ไหม
สักตอนเอาสักพักจบ ต้องบอกตัวเองว่าจบเลย แล้วตื่นมาแล้วไม่ค่อยสดชื่น
อืม นี่ไง
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาวิธีกันทุกคนว่าอะไรจะเป็นวิธีที่ช่วยให้ทุกคนสามารถหลับสบายขึ้น แล้วก็มีความสุขกับเช้าวันใหม่ได้อย่างไร
ช่วงที่หนึ่งของเราทำไมนอนไม่หลับ
อืม
อ่ะ ครูปอน่ะเคยนอนไม่หลับยังไงบ้าง
ทุกคนต้องเคยเจอ
อืม
กับสิ่งที่มันรู้สึกกับตัวเองว่า เฮ้ย ทำไมมันนอนไม่หลับวะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วพยายามหลับตาเนาะ
อืม
พยายามหลับตา พยายามนอน พยายามปิดไฟก็แล้ว เขาบอกว่าห้องต้องมืดก็แล้ว สุดท้ายอ่ะ ตัวเราเนี่ยมันไม่หลับเอง เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะเราคิดฟุ้งซ่าน
อืม
คิดแบบไม่หยุด คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วไม่วาง
อืม
สำคัญที่สุดเลย เมื่อไหร่ที่คิดแล้วแบบ มันยังไม่มีทางแก้ไขอะ ลองวางดูไหม
อืม
นี่คือสิ่งที่พยายามจะบอกตัวเอง แล้วก็ฝากทุกคนด้วยว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในหัวเรา แล้วมันส่งผลกับการนอนไม่หลับของเรา วางเถอะครับ
อืมบางทีตาหลับแต่สมองยังคิดทุกเรื่องวนๆไปวนมาเนาะ
อืม คิดเก่งเป็นไหม
คิดเก่ง เขาเรียกว่าปรุงแต่งเก่ง
ครับ
คือเรื่องมีหนึ่งเรื่องแต่เราสามารถเชื่อมโยงกับทุกๆเรื่องได้บ้างอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยทำให้เราเป็นคนคิดวกไปวนมา กลายเป็นคนเครียดทับซ้อนโดยที่ไม่รู้ตัว
ครับ
ปัญหาต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพใจของเรา
อืม คุณตุ้ยเคยเป็นไหม
เป็นแต่ก่อนเด็กๆเป็นคนคิดเยอะคิดมากด้วย คิดวนเนี่ยมันก็จะเริ่มแหละ เริ่มมีความคิดมาก แล้วมันจะปรุงแต่งเอาเรื่องนี้ผสมกับเรื่องนี้ มันเลยทำให้เรากลายเป็นคนที่กลัวในอนาคต
อืม แม้กระทั่งกลัววันพรุ่งนี้ด้วยไหม
ใช่กลัวว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงวะ พรุ่งนี้จะรอดไหม วันนี้ปัญหามา เราต้องบอกว่าถ้าเราคิดอยู่อะในวันนั้นอะในคืนนั้นอะมันสามารถแก้ปัญหาได้ไหม
อืม
ถ้ามันไม่สามารถแก้ได้ควรจะให้ตัวเองนอน เอาแรงเก็บพลังแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยมาแก้ปัญหา
ค่อยว่ากันใหม่
ค่อยว่ากันใหม่
ค่อย restart ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ปอนชอบคำหนึ่งมีประโยคเป็นคำคมที่ไม่รู้ไปเอามาจากไหน อยากเอามาฝากคุณผู้ฟัง ทุกคนรู้ไหมว่าพระอาทิตย์เนี่ยเขาตกลงอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
บางทีอ่ะเราแค่รอคอยวันพรุ่งนี้เพราะรอคอยความสวยงามของพระอาทิตย์ที่จะขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
รอคอยก่อนวันนี้ปล่อยให้มันตกลงไป
อืม
ปล่อยเรื่องบางเรื่องวางมันลงไปแล้วก็รอคอยวันพรุ่งนี้กับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งเรามีโอกาสไง
อืม และช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่คิดว่าทุกคนก็หลากหลายคนเนาะจะนอนไม่หลับ ด้วยเหตุการณ์แผ่นดินไหว
อืม
เนาะก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการงานเนาะสถานที่ความปลอดภัยบวกกับแบบเราอะสมมติใครมีคอนโดเนี่ยค่อนข้างจะระแวงระวังแล้วว่าเออมันจะร้าวไหมมันจะถล่มไหม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราอะคิดไปต่างๆนานาบวกกับ ภาพที่เราจำเวลามันเคลื่อน
อ่า
แผ่นดินไหวอยู่ไหน
โอ้โชคดีมากตอนนั้นอยู่บนรถครูตุ้ยแต่เป็นบนรถที่เราสงสัย
อืม
เอ๊ะทำไมคนขับรถคันนี้ขับเวียนหัวจังเลย
อืม
เออแต่ก็ขับไปไม่นานประมาณสักสองสามนาทีเฮ้ยคนเต็มเลยอะภาพนั้นอะยังอยู่ในหัวเราเหมือนที่ครูตุ้ยว่าฮะว่าภาพที่มันบันทึกอยู่อะมันบันทึกจริงๆมันอยู่ในหัวเราแบบสองข้างทางคนกรูออกมาจากตึกยังอยู่ในหัวเราอยู่เลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็คือหนึ่งสิ่งที่มันน่ากลัวคือภาพจำภาพเนี่ย บางทีภาพจำก็อาจจะเป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญแล้วก็ติดอยู่ในใจของเรา ต้องเอาออกนะคุณตุ้ยเนาะ
ต้องเอาออกต้องเอาออกต้องทำความเข้าใจใหม่
อืม
อย่างของคุณตุ้ยอ่ะเจอช่วงที่อยู่ที่สตูดิโอพอดี
ไหวไหม
ไหวดิก็เคลื่อนอย่างนี้เลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะเคยเจอที่ญี่ปุ่นละเราก็เลยพยายามเอาตัวเองออกไปที่นอกตึกแล้วก็พาทุกคนเนี่ยออกไปแล้วก็ไปยืนเฉยๆแต่เราไม่ได้กระวนกระวายเพราะเรารู้แล้วว่านี่คือแผ่นดินไหว
อืม อืม ครับ
เราก็พยายามหาที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือยืนข้างๆเลยสตูไปนิดนึง
อื
อืม
ม
แล้วก็พยายามภาวนาว่าแบบขอไม่ให้ตึกเป็นอะไร อ่าคราวเนี้ยมันก็คือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกของเราแล้วว่าเราอ่ะ
อืม ครับ
มันเวลาเราไม่รู้ว่าเราจะหมดเมื่อไหร่
จริง
เพียงแค่เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดกินอิ่มนอนหลับก็ถือว่าเป็นความสุขที่ดีของชีวิตเรา
จริงสิ่งหนึ่งที่เป็นสัจธรรมปอนเดินจากพระรามเก้านะทุกคนเดินไปถึงเกือบเกือบเมเจอร์รัชโยธินปอนเห็นสองข้างทางไม่ว่าจะเป็นคนบนคอนโดที่แบบบางคนก็นั่งร้องไห้อะสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อืม
กับเรื่องราวต่างๆชีวิตเรามีหน้าที่ในการเดินหน้าต่อไป
ปัญหาบางอย่างมันก็สอนให้เราโตขึ้นเนาะถ้าเราไม่เจอปัญหาเราก็อยู่ที่เดิมเอาจริงๆมันก็คือแบบทดสอบหนึ่งแบบทดสอบของเรา
ครับ จริงๆครับ
ไม่มีอะไรที่ราบรื่นหรอกชีวิตเนาะมันต้องมีทางให้เราพิสูจน์
จริง ครับ
อ่ะแล้วความเป็นตัวเองชอบคิดเรื่องอะไรก่อนนอน
โอ้โห คิดหลายเรื่องอ่ะคุณตุ้ยมันแปลกไหมคืออาจจะเป็นคนจินตนาการเก่งอะอะไรเงี้ยมันจะมาแบบหลายเรื่องมากมันคิดเรื่องงานคิดเรื่องส่วนตัว
อืม
พรุ่งนี้เราจะอย่างไรต้องเจอกับอะไรบ้าง
อืม
ยิ่งถ้าบางคนมีความรัก
อืม
จะเอาความรักเข้ามาเต็มแรงคุณตุ้ยจนบางทีมันนอนไม่หลับไง
อือหือ คือครูตุ้ยมองว่าถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะในการที่เราจะคิดเรื่องความรักหรือว่าคิดทุกเรื่องก่อนนอน
ครับ อืม
แต่มันเป็นเพียงแค่ไม่เหมาะกับการคิดก่อนนอน
จริง
มันอาจจะเอาไปคิดไว้ในช่วงเวลาเช้าหรือว่ากลางวันหรืออะไรที่เราแบบจัดสรรปันส่วนดีๆอ่ะ
ครับ
ความคิดเหล่านั้นมันจะไม่ทำร้ายเราพบกับช่วงที่สองกันครูปอน
ไปเลยนะ
คือช่วงว่าขอถามหน่อย
โอ้โหคำถามข้อแรกแอบถามคุณตุ้ยดีกว่า
โอเค
ถ้านอนไม่หลับอ่ะตุ้ยหาวิธีอะไรในการทำให้ตัวเองสามารถที่จะหลับได้
ครูตุ้ยอ่ะจะเป็นคนชอบฟังเพลงที่เป็นเพลงแนวดนตรีบำบัดฟังคลื่นดีๆเสียงธรรมชาตินกอะไรเงี้ยแล้วก็จะสูดเออน้ำมันหอมระเหยเนาะแล้วก็พยายามแบบว่าปล่อยตัวเองแบบ
อืม อืม ครับ
นอนหงายราบแล้วตรงๆแล้วก็พยายามควบคุมลมหายใจตัวเองแล้วก็จะแบบว่าอ่ะนอนได้แล้วนอนได้แล้ว
อื
บอกตัวเองด้วยด้วยเสียงของตัวเองนี่แหละว่า
ม
นอนนะพรุ่งนี้เรางานเยอะ
บางทีแล้วแบบบางครั้งก็แบบงานก็ยังรุมเร้าอยู่อะคุณตุ้ย
เป็น
ทำแบบนี้ได้แสดงว่ามันก็จะสามารถผ่อนคลายได้
ได้แต่ก่อนไม่ได้
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เรารู้ว่าการนอนเนี่ยแม่งสำคัญกับชีวิต
ครับ
เราต้องอนุญาตให้เราไปต่อแบบแข็งแรง
นี่ชอบคำนี้นะทุกคนนะอนุญาตให้เราไปต่ออย่างแข็งแรงแปลว่าถ้าคืนนี้ไม่นอนหลับพรุ่งนี้มันจะไม่มันจะไม่แข็งแรงละ
อืม มันไม่แข็งแรง แน่นอน
มันไม่เฟรชอะมันไม่สดชื่นถ้าเป็นปอนคุณตุ้ยเวลาปอนนอนไม่หลับนะปอนจะบอกตัวเองแบบนี้ว่าถ้าพยายามนอนมันจะไม่หลับ
อืม เออ
จริงๆ
เออ
คือปอนเคยพยายามหลับตาปิดไฟให้มืดเลยเอาปิดตาเอาหมอนมาบังตาทำภาพให้มันดูนอนเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำแต่มันไม่หลับอ่ะ
เออ อืม
ปอนจะลุกขึ้นมาอ่านหนังสือก็ได้
อืม
ทำอะไรก็ได้ในช่วงเวลาหนึ่งตัวอย่างเช่นสวดมนต์
อืม
ง่วงง่วงแปลกไหมคุณตุ้ย
อืม อืม
วินาทีของการสวดมนต์ปอนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณฟังต้องลองไปเช็คกันดูว่าการสวดมนต์นั้นมันส่งผลอะไรกับเราหรือมันอาจจะเป็นคลื่นความคลื่นความถี่ใช่ไหมคลื่นความนิ่งที่มันแบบพาให้ใจเราอะหาวสวดไปสองสามบทหาวแล้ว
ความนิ่ง อืม
ทีนี้แหละสบายแล้วปิดเลยโดยที่ไม่ต้องพยายามนอนแล้วปิดปุ๊บไปเลย
มันทำให้เกิดสมาธิ
ครับ
แล้วเวลาที่คนเรามีสมาธิความนิ่งๆอ่ะมันจะมีความแบบเบื่อเหนื่อยนึกออกปะและเวลานั้นอ่ะเราก็เออขอทิ้งตัวเลยละกัน
อ่า อ่า ไปเลย
ไปเพราะมันนิ่งมากๆมันแบบมันเราไม่ได้คิดเป็นวงกลมไงเราคิดเป็น monotone
ใช่ฮะ อ่า
อืม
วินาทีของการสวดมนต์นะใจตัวเองอ่ะมีแบบคำขอพร
อืม
คิดสิ่งดีๆ
อืม
แล้วก็ตอนที่เอื้อนเอ่ยคำพูดอ่ะก็เป็นการเอื้อนเอ่ยพูดแต่สิ่งที่ดีๆด้วยเช่นเดียวกัน
อ่า
ใจเราก็มีความสุข สุขตั้งแต่ก่อนนอนตื่นเช้ามาทุกคนจะมีความสุขแน่นอนอันนี้รับประกัน
ขอถามหน่อย
ครับ
นะขอถามครูปอนบ้างนอนหลับเนี่ยมันสำคัญยังไงกับตัวเรา
อืม ถ้าทุกคนเคยตื่นเช้ามาแล้วแบบรู้สึกว่ามันเพลียมากๆอ่ะให้เดาเอาไปเลยว่าคืนนั้นอ่ะเป็นเป็นการนอนแบบที่ไม่สมบูรณ์
อืม
แบบไม่ deep sleep อ่าไม่สนิทแล้วมันไม่มากพอ
ไม่สนิท อืม
หลายๆครั้งเวลาอ่านหนังสือแล้วเจอเรื่องแบบนี้ ให้แบบเก็บมาใส่ใจนะทุกคนดังนั้นอ่ะถ้าครูตุ้ยถามว่าสำคัญไหมสำคัญมากเรากินกาแฟตอนกี่โมงครูตุ้ย
อืม กินตอนเช้าครูตุ้ยอ่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าง่วงป่ะ
เพราะว่าง่วง
แต่เราเพิ่งตื่น
จริง มันไม่สดชื่นอืม
ใช่ไหม เราก็เลยจะบอกตัวเองแบบนี้ว่าบางทีแล้วเนี่ยการนอนหลับเพื่อที่เทคเวลาให้ร่างกายได้พักผ่อนตื่นเช้าเราควรจะเฟรชและสดชื่น
อืม อืม
การนอนจึงสำคัญที่สุดให้ทุกคนลองคิดเลยว่าการนอนเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะช่วยให้เรามีพลังในวันพรุ่งนี้ได้อย่างเต็มสูบมากยิ่งขึ้น
อืม สำหรับครูตุ้ยนะการนอนหลับเนี่ยมันเป็นสัญญาณของสภาวะที่ดี
อืม
ถ้าเรานอนไม่หลับอะแสดงว่าคิดเลยเสมอเลยว่าเรากลายเป็นคนที่แบบสภาวะไม่ค่อยดีเพราะอะไรการนอนไม่หลับมันมีผลต่อสุขภาพเรา
อืม
โรคต่างๆตับไตไส้พุงในการพักผ่อนในตอนกลางคืน
มาหมด
การเจริญเติบโตใดๆเนาะดังนั้นฮอร์โมนด้วยที่สำคัญเพราะฉะนั้นการนอนหลับเนี่ยถ้าเราสามารถนอนหลับได้เราก็จะมีสุขภาวะที่ดี
ครับ อืม
เราก็พยายามที่จะต้องหาวิธีการต่างๆในวิธีที่ดีหลากหลายรูปแบบเลยเราเลยมาทำรายการนี้เพื่อให้ทุกคนน่ะได้ไอเดียต่างๆได้แชร์กันแล้วก็ใครที่นอนไม่หลับเรื่องไหนเนี่ยก็สามารถมาแชร์กันได้เพราะเรื่องเหล่านี้ถ้าเราแบบมาช่วยกันเยอะๆอ่ะมันอาจจะทำให้คนที่ฟังพอดแคสต์เราในครั้งนี้เป็นคนที่นอนหลับแล้วตื่นมามีความสดชื่นสดใสและมีชีวิตที่ดีงาม
ครับ ถูกฮะ ให้ทุกคนแบ่งปันนะแชร์พอดแคสต์นี้ให้กับเพื่อนๆได้ได้ฟังแชร์พอดแคสต์นี้ให้กับคนที่เรารักได้ฟังอย่างน้อยๆมันเพิ่มเติมความสุขก่อนนอน
อืม
อย่างน้อยๆเพิ่มเติมให้เรามีพลังแล้วก็รู้ว่าวันนี้ควรจะปล่อยวางเรื่องราวบางเรื่องราวและเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยมีครูตุ้ยและครูปอนอยู่เป็นเพื่อนก่อนนอนแบบนี้ทุกๆคืนครูตุ้ย
อืม
ถูกไหมนะดีนะนะฮะมีอีกหนึ่งคำถามดีกว่าถามครูตุ้ยว่า
ดีดี
ขอถามหน่อย ถ้าครูตุ้ยสามารถกำหนดความฝันของตัวเองได้อยากฝันว่าอะไร
เอาตรงๆเลยนะ
ครับ
ไม่อยากฝันเลยเลย
อ๋อ จริงเหรอ
จริงคือคือเรารู้สึกว่าความฝันมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วความฝันเนี่ยในภาพต่างๆมันเกิดจากมัน
ครับ
deep sleep เนอะแล้วมันก็แบบเห็นภาพต่างๆจินตนาการ
อ่า
ครูตุ้ยอยากใช้ ความสงบ
ครับ
ในเวลาฝันเวลานอนจริงๆ
อืม
เราจะได้ไม่ไม่เหนื่อย
อืม
เคยไหมเวลาเรานอนหลับอ่ะ แล้วเราแบบฝันเรื่องหนีผีอ่ะ
ครับ
ตื่นมาแบบ
เหนื่อย
มันหอบอะ
เสื้อเสื้อเปียกหมดฮะ
เอ้ยมือมือแบบไปหมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราฝึกให้ตัวเองน่ะได้หลับแล้วไม่ได้ฝันอะไรเลยอะ
ครับ
มันโคตรเบาเลย
อืม
สมองเราได้พักเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ก็จริงก็จริง
อืม
อยากตอบให้มันไม่เหมือนกันบ้างเผื่อว่าทุกๆคนอยากจะเอาไปเก็บไปทำ
อ่ะ
ถ้าปอนเลือกได้ปอนอยากฝันถึงว่าปอนอะได้ไปอยู่ในที่ที่มันแบบผ่อนคลายสุดๆแบบ
อืม
เราไปนอนอยู่ในทุ่งหญ้าที่มันสามารถนิ่มมากๆแล้วก็สูดลมหายใจได้เต็มปอดสุดๆอากาศไม่ต้องหนาวมากนะเอาแบบเย็นๆสบายแล้วก็ผ่อนคลาย
อืม
รู้สึกตัวอีกทีนึงเราสามารถหลับไปโดยที่เราลืมเรื่องราวต่างๆบนโลกใบนี้ที่มันเครียดและวุ่นวายได้ แล้วก็พร้อมตื่นมาเจอกับวันใหม่พระอาทิตย์ดวงที่เรามองเห็นแล้วมันสวยงามมากยิ่งขึ้น
อืม
อยากแบบนี้คุณตุ้ยแบบดีไปเลยเนาะแล้วก็แบบมองเห็นถึงว่าเอ้ยมันสวยงามค่อยๆหลับไปอ่า
ใช่ อืม อืม อ่ะ
พาใจเป็นความสุขได้
มันดีมากเนาะ
ครับ
มันไม่มีอะไรมีความสุขไปกว่านี้แหละมันมันแค่นอนหลับเราก็เป็นความสุขที่ดีให้กับตัวเราได้
ครับ อืม ครับ
ถ้าขอพรในหนึ่งข้อก่อนนอนอ่ะเธอจะขอว่าอะไร
ข้อนี้ขอทุกคืน
จริงเหรอ
จริง
อ่ะขอว่าอะไร
จริงปอนอะบางครั้งเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าบางทีอะเราใช้วิธีการสวดมนต์ก่อนนอน
อืม
แต่ในครั้งไหนๆที่รู้สึกว่าตัวเองเพลียมากๆไม่ไหวแล้วอะปอนใช้กราบหมอน
อืม
สามหรือไม่ก็ห้า
อืม
ทำไมถึงห้ารู้ไหมคุณตุ้ย
อืม
ปอนกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบพ่อแม่กราบครูบาอาจารย์
อืม
แล้วก็แบบขอให้แบบ มีความสุขเกิดขึ้นขอให้ลูกขอให้ลูกมีความสุขเกิดขึ้นขอให้มีความสุขเกิดขึ้นกับคนที่อยู่รอบๆตัวลูกสาธุ
อืม
นอน เนี่ยเป็นคำขอพรแบบนี้ตลอด
โอ้
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองขอพรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็ก
อืม
จนโตแต่ว่าไอ้การกราบเนี่ยสามครั้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ที่ทุกคนก็คงทำแต่ห้าครั้งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บอกมาว่ากราบพ่อกับแม่กับครูบาอาจารย์เพราะกว่าจะเดินทางมาถึงไหนได้ทุกคนเรามีครูบาอาจารย์
อืม อืม อืม
เรามีคนที่คอยสอนเราแม้กระทั่งตัวเราเองก็เป็นครูให้กับตัวเราเอง
อืม อืม
ในเรื่องราวต่างๆที่เราเดินทางมาเหมือนกัน
อืมเออดีจังเลยอ่ะมันขอพรคืออันเนี้ยมันคือขอพรแสดงถึงความกตัญญู ความกตัญญูตรงเนี้ยแหละมันทำให้ครูปอนเจอสิ่งดีๆตลอดเลยอันเนี้ยครูตุ้ยมองตรงนั้นเนาะ
อืม ครับ
และเราก็ คล้ายๆกันมันเลยซิงก์กันง่ายแบบว่า
คุณตุ้ยขอว่า
ของครูตุ้ยนะขอครูตุ้ยขอให้ตัวเองอ่ะใช้คำว่าโชคดี
ว้าว
อ่ะเรารู้สึกว่าคนเราทุกคนถ้ามีความหวังที่ดีก่อนนอนเนาะ
อืม
มันก็จะทำให้เราแบบรู้จักที่จะวางเรื่องราวที่เครียดหรือว่ากังวลอยู่ได้
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเราอิ่ม
อืม
เนาะเราขอให้เราโชคดีโชคดีเราก็ มันก็ทำให้เรามีแรงผลักดันในวันพรุ่งนี้ อืมแบบเออเราก็เป็นคนโชคดีคนนึงเนาะ
อืม
เรามีวันนี้ได้เรามีบ้านเรามีงานเรามีคนใกล้ๆกัลยาณมิตรที่ดีมีเพื่อนที่ดีมีแบบทุกอย่างดีแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเราคือดีแล้วอ่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้เรานอนแบบสบาย
เออทุกคนต้องลองนะลองนึกเรื่องดีๆก่อนนอนแล้วก็ลองแบบอย่างเงี้ยบางทีบางครั้งการขอพรกับคำพูดดีๆขอพรกับการนึกถึงแต่เรื่องที่ดีๆมันก็ส่งผลวินาทีนั้นเลยคุณตุ้ย
อืม จริง
เราไม่รู้หรอกนะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหน
อืม
แต่วินาทีที่พูดถึงสิ่งที่ดีๆปุ๊บเนี่ยมันเกิดขึ้นเลยนะสมมติว่าเราบอกว่าขอให้แบบเราเจอแต่สิ่งที่ดีขอให้เราโชคดีเฮ้ยเรามีความสุขทันทีอะ
อืม
ไม่รู้โชคดีเกิดขึ้นพรุ่งนี้หรือเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่เราโชคดีแล้วที่วันนี้เราสามารถที่จะบอกตัวเองแต่สิ่งดีๆแล้วก็หลับไปพร้อมกับคำพูดดีๆจากตัวเรา
อืม
เพราะบางคนครูตุ้ยหลับพร้อมกับความรู้สึกว่าเราอะต้องการจะสู้ต้องการจะแบบแบบเรื่องนี้มันยังไม่ได้เรื่องนี้ยังต้องวางไม่เสร็จอะไรเงี้ยความรักก็รู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยบางคนหลับพร้อมกับสิ่งเหล่านั้นหลับพร้อมกับคราบน้ำตาก็มี
อืม อืมครูตุ้ยเชื่อเสมอนะครูปอนว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาในฐานะที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ทุกคนมีเวลาเหมือนกัน เราควรให้ความสำคัญกับเวลานอน
อืม
ให้มากๆเพราะว่าถ้าเรานอนดีเนาะภายในเราจะดีแล้วภายในเราเนี่ยแหละจะดึงดูดความสำเร็จมาให้เรา
ครับ อืมทุกคนกฎของแรงดึงดูดเนี่ยมันมันมันเกิดขึ้นกับตัวเราเองแบบง่ายๆทุกคนเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนเราเจอคนแบบไหนก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจแบบนั้นดังนั้นเวลานอนในค่ำคืนวันนี้เนี่ยทุกคนลองปรับสภาพแวดล้อมให้เรามีแต่ความสุขแล้วก็คิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆเนาะแล้วเราก็ร่วมกันพาตัวเองหลับฝันดีแบบรายการของเราแน่นอน
อืม มาช่วงที่สามกันนะครับคือช่วงกล่อม
อืม
มาใครก่อน
อ่ะปอนก่อนก็ได้
อันนี้คือเป็นไฮไลท์ของรายการของเรา
ครับ
ไฮไลท์ตรงนี้
เราโยนให้คุณตุ้ยก่อนดีกว่า
เอ้ย
เฮ้ย
คิดสดนะทุกคนก็คือว่าครูตุ้ยจะพูดและครูปอจะพูดต่อกล่อมให้ทุกคนที่เป็น
คิดสดจริง อ่ะ
เอฟ ซี ของเรานะครับนอนหลับฝันดี
อื
มา
ม
ใครที่นอนไม่หลับวันนี้ครูตุ้ยอยากให้ทุกคนลองฝึกที่จะหลับตาเบาๆไม่ต้องไปขยี้ตามากนะครับอ่ะหลับไป แล้วก็หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆลองฟังเสียง Ocean Breathing ของเราเสียงคลื่นมหาสมุทรของเราว่าดังแค่ไหน และหายใจออกเบาๆ
ลองผ่อนคลาย ศีรษะลองผ่อนคลายใบหน้าลองผ่อนคลายแขนผ่อนคลายขา ผ่อนคลายร่างกาย ปล่อยวางความคิดที่ยังคงหมุนเวียนอยู่ในหัวลง อันไหนยังคิดอยู่ ลองบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรนะพรุ่งนี้ค่อยคิดใหม่ วันนี้พาตัวเอง นิ่งกับลมหายใจ พาตัวเองค่อยๆปล่อยวางสิ่งต่างๆให้ได้ แล้วก็พาตัวเองให้อยู่ในความเงียบ ที่มีเพียงแค่ตัวเรา แล้วก็ลมหายใจของเรา
ในคืนนี้ถ้าเรายังมัวแต่คิดอะไรอยู่ในหัวของเราวกไปวนมา มันไม่ทำให้เรานั้นสามารถแก้ปัญหาของเราได้ แต่ถ้าวันนี้ทุกคนอนุญาตให้ตัวเองได้หลับตาลง แล้วบอกกับตัวเองว่าเราถึงเวลาที่ต้องฝันดีละ พรุ่งนี้ทุกคนอาจจะเห็นข้อที่จะมาแก้ไขปัญหาของทุกคนได้
และเราก็จะนอนหลับฝันดีด้วยเรื่องราวดีๆ ด้วยสิ่งต่างๆในวินาทีนี้ ด้วยลมหายใจของเรา ด้วยการวางเรื่องราวของตัวเรา พร้อมๆกับสิ่งที่จะเดินทางไปถึงในวันพรุ่งนี้แบบมีความสุขและหลับอย่างมีคุณภาพ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนอยากจะบอกว่า
ฝันดีราตรีสวัสดิ์
ฝันดีราตรีสวัสดิ์
ฟังนะก่อนนอน